สวัสดีครับ อี พี ที่ เจ็ดสิบสี่ พื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนหนึ่งปีจอ ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนาย มีอยู่สองเรื่องที่อยากแจ้งให้ทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่ใช้ในการทำนายอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิง สามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ อีกเรื่องหนึ่งคือการค้นหาคลิป สามารถค้นหาได้จากวันเดือนปีเกิดได้เลย เช่น เราเกิดวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อเปิดปฏิทิน หนึ่งร้อย ปีแล้วพบว่าตรงกับวันอังคารเดือนหนึ่งปีจอ ให้ค้นหาไปที่วันอังคารเดือนหนึ่งปีจอ ใน YouTube นะครับ พิมพ์ติดกันได้เลยไม่มีเว้นวรรคใดๆ ถ้าค้นหาไม่เจอแสดงว่าคำทำนายยังไม่ถึง เพราะมีทั้งหมด หนึ่งพันแปด คลิป คงต้องรอติดตามไปก่อน ผมจะทำไล่เรียงไปตั้งแต่เดือนหนึ่งถึงเดือนสิบสอง ส่วนคำทำนายที่ลงในคลิปจะเป็นแค่พื้นดวง ถ้าจะดูเหตุการณ์ณปัจจุบันในรายละเอียดในแต่ละเดือนในปีนี้ ก็คงต้องดูส่วนตัวนะครับ คราวนี้เรามาดูพื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือนหนึ่งปีจอ เป็นคนฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตกแยกผิดแยกถูกได้ จะทำการสิ่งใดก็จะวางแผนได้แยบยล มีความสามารถในการประนีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ เป็นคนที่ชอบเสี่ยง มีชั้นเชิงธุรกิจที่ดี แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี พลิกสถานการณ์เก่ง เป็นคนดีมีคุณธรรมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ จะมีทิฐิเย่อหยิ่งไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับใคร ดีก็ดีอย่างรวดเร็ว ร้ายก็ร้ายอย่างรวดเร็ว เด็ดขาดก็เด็ดขาดแบบไม่มีเหตุผล จะแตกหักเอาง่ายๆ มีอะไรอย่าทุ่มให้ลูกหมด เก็บไว้ใช้บ้าง หรือถ้าดูแลสัตว์เลี้ยงก็ให้ดูแลพอประมาณอย่ามากเกินไป เพราะพื้นดวงเราเป็นแบบนี้ ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียง ร้อนใจ กังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบ ตัดสินใจผิดพลาด โอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้ายังมีสี่ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ หนึ่ง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ สอง ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ สาม สติปัญญาให้กันไม่ได้ และ สี่ ถ้าไม่มีบุญหรือกรรมร่วมกันจะไม่สามารถทำอะไรร่วมกันได้ ถ้าเรารู้เท่าทันวางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดีก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราช หรือช่วงอายุที่ดวงตกมากที่สุด มีอยู่สองช่วงคือ ช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก และช่วงอายุ ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ช่วงที่ดวงตกมากที่สุด ถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพ อาจอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูพื้นดวงของเราตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี ว่ามีช่วงอายุช่วงไหนบ้างที่ดวงตกต้องระวัง เริ่มต้นจาก สี่ถึงห้า ขวบ แปดถึงเก้า ขวบ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดถึงหกสิบแปด เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบสอง แปดสิบหกถึงแปดสิบเจ็ด และ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ช่วงจังหวะที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่าย เพราะฉะนั้นกิจกรรมใดที่เสี่ยงๆก็ขอให้เลี่ยง ขอให้อยู่กับปัจจุบัน อย่าไปติดอยู่กับอดีตจะทำให้ทุกข์ หรือไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้ไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ทำเหตุให้ดี แล้วก็จะได้ผลที่ดี ปัญหาไหนที่เข้ามาก็แก้กันไป แก้ได้ก็ก็แล้วไป ส่วนปัญหาที่แก้ไม่ได้ ทำเต็มที่ ทำดีที่สุดแล้ว ก็ขอให้ยอมรับมัน ไม่งั้นเราจะไม่มีความสุข ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ทำเหตุให้ดี มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ